Tech on Time ช่วงนี้ขอตามกระแสกันสักนิดนะครับ กระแสที่ว่านั้นก็คือกระแสของวันฮาโลวีนซึ่งก็คือวันนี้นี่เองแหละครับ และหลายคนนั้นคงจะมีแผนในการที่จะไปปาร์ตี้ในวันฮาโลวีนกันแล้วใช่ไหมครับ แถมนะฮะ วันนี้เป็นวันศุกร์อีกด้วย เชื่อว่าได้สนุกกันเต็มที่กันอย่างแน่นอน และคุณผู้ชมครับ เตรียมชุดแต่งตัวหรือการแต่งหน้าไปงานปาร์ตี้แบบผีๆกันหรือยัง ถ้ายังลองดูทางนี้ ผมมีไอเดียดีๆมาฝากครับ ผู้ผลิตสินค้าแนวคอสเพลย์ชื่อ Morph Suits ผลิตหน้ากากรวมไปถึงชุดที่จะช่วยสร้างความฮือฮาได้ในงานปาร์ตี้ และยังอาจจะทำให้คุณนั้นเป็นจุดเด่นในการแต่งคอสเพลย์ครั้งนี้ได้ไม่ยากเลยครับ โดยอุปกรณ์ที่จะนำเสนอนี้นะครับเป็นหน้ากากยางที่คุณต้องใช้สมาร์ทโฟนของคุณนั้นเอามาสร้างความน่ากลัว พร้อมด้วยเสื้อที่สามารถสร้างความหลอนได้อีกด้วย โดยการใช้สมาร์ทโฟนของคุณเช่นกัน เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับมีช่องเจาะเผื่อเอาไว้สำหรับเสียบสมาร์ทโฟนให้หน้าจอโผล่ออกมา เพียงแค่คุณใช้แอปพลิเคชัน Morphsuit ก็สามารถสร้างความแปลกใหม่ในปาร์ตี้วันฮาโลวีนของคุณวันนี้ได้แล้วครับ หรือถ้าเกิดจะหาซื้อไม่ได้ จะเอาแนวคิดนี้มาปรับเปลี่ยนในแบบของตัวคุณเองก็ได้อีกเช่นกัน และเมื่อไปถึงปาร์ตี้แล้วอย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ เมาไม่ขับนะครับค่ำคืนนี้ Tech on Time.